ครับ
วัคซีนเพื่อคนไทยครับ
จริงๆก็ดีใจ
ครับ
ใช่ครับรู้จักกันแล้วใช่ไหมครับ
มากๆที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงงานโครงการดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่า
วันนี้ทั้งสามคนมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ทีมพัฒนาทีมแพทย์ก็ทำงานอย่างเต็มที่ พวกเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็อยากจะช่วยกันครับ
มาเชียร์มาเชียร์ใครครับ
ครับ ก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยระดมทุนในการช่วยเอ่อมาพัฒนา
บอย รู้จัก เดี๋ยวให้ทีมงาน
วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็อยากจะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
เชิญชวน
ให้ให้เชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมาบริจาคครับ
ครับที่วันนี้ ต้องขอขอบคุณจริงๆน้องหมูหยองที่วันนี้เราได้เห็นแฟนคลับที่รักศิลปิน
ผ่าน คิวอาร์ code ก็ได้หรือก็ จะ
ช่องทางต่าง
แล้วก็
ช่องทางต่างๆ ผ่าน
อยากจะมาช่วยให้คนไทยเนี่ยมีวัคซีนเป็นของคนไทย
ธนาคารกรุงไทยก็ได้ครับผม
คือตอนนี้กระแสโควิดเนี่ยกำลังจะกลับมาได้ข่าว
จริงครับหมูหยอง
ๆครับ
เรามีการแบบปรับตัวยังไงกับสถานการณ์
ครับ ใช่แล้ว
โอ้โห จริงๆ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับใคร
เอ่อ การทำงานเราก็ยังต้องดำเนินต่อไปแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือดูแลตัวเอง
เอาจริงๆอย่าเขินเลย
ครับ
นะครับเอ่อ
เราเราพร้อมแจกเสื้อ
ไปที่ไหนก็ใส่แมส
สวมแมส
จริงๆ
สวมแมสครับ
ใส่เฟซ ชิลด์
แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับผมแล้วก็
จริง อ่ะไม่เป็นไรอ่ะยังไงตอนนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสี่คนมากๆเลยนะครับ
ถ้าได้มีถ้ามีวัคซีนในเร็วๆนี้ก็คิดว่า สถานการณ์ก็น่าจะกลับมา
ขอบคุณมากๆ
กลับมา
ปกติได้ในเร็ววัน
เลย
ปกติ
นี่เอา
ก็เดี๋ยวให้เชิญชวนแบบแฟนๆอะไรอย่างนี้มาร่วมโครงการนี้ด้วย
เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์ของเราด้วยนะ
ครับ เอ่อ ก้าวหน้าเทอร์โบนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ
ครับผม
มาร่วมบริจาคนะครับ
ไลฟ์
ในโครงการ
ไลฟ์ของเรานะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ทางจุฬาลงกรณ์
วีเดย์ นะครับวัคซีนเพื่อคนไทยนะครับ
ครับ
University นะ
ก็
แค่คนละห้าร้อยบาท
ครับแล้วก็ทางจุฬา
ใช่
นะครับ
Alumni
ครับ
ผม
ใน
ถ้าอยาก
ก็สามารถบริจาคได้โดย
Facebook นะครับก็เรียกว่า
สแกน คิว อาร์ Code กับผ่านทางธนาคารกรุงไทยก็ได้
ตอนนี้ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเป็น
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
สะพานบุญให้กับทุกๆคนและกันได้เห็นโครงการดีๆ
อ่ะมาถึงเรื่องงานกันบ้าง
ครับ
ครับ
นิติแมนแฟนฟ้าตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วบ้างอัปเดตหน่อย
แบบนี้ของเรานะครับ หมูหยองครับไหนมี
อ๋อดิจิแมน ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วไหม
เจ็ดสิบล้าน
ครึ่งเรื่อง
ครึ่งหนึ่งครึ่งเรื่องครึ่งเรื่องครับ
คน บอกเลยว่า
แล้วก็สนุกมาก สนุกมากๆเพราะว่า
คนต้องหันมามองเลยว่าเอาที่ไหนพูด
ด้วย character ของเราสองคนอ่ะที่
ครับมัน contrast
จริงก็อยากจะ
มัน
กัน
ให้ทุกคนนะครับร่วมด้วยร่วมด้วยช่วยแชร์กันนะครับเพราะว่าโครงการดีๆแบบนี้
contrast กันมากเพราะฉะนั้นก็เลย สนุก ไปกองสนุกมากครับผม
ไปกองก็คือ
คือเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
เนี่ยอยากไปกองอีกแล้ว
เดี๋ยว
คือเหมือนไปไปเจอเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ปราศจากไวรัสโควิด
ใช่ครับไปเจอ
ใช่ครับ ด้วยความที่เรามีกันสิบคนแล้วก็เวิร์กช็อปกัน
ใช่แล้วนะครับ
สามเดือน
และตอนนี้นะครับศิลปิน
ก็เลยสนิทกันค่อนข้างสนิทกันครับก็เลยแบบอยากเจออยากไป
ที่จะมา ขึ้นมอบ ความสุขอ่าความสุขความสนุกก็พร้อมแล้ว
เอ่อไปเล่นกับเพื่อนด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วย
เดี๋ยวเราให้หมูหยอง
ว่าจะฉายเรื่องนี้
โยนเข้าเลยแล้วกัน
ช่วงไหน
ช่วงประมาณปีหน้าครับผม เอ่อ
ยังยังไม่รู้ครับ
ต้นปีถึงกลางปี
ประมาณช่วงต้นปีกลางปี
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ป๊อกไมเซ็ตด้วยครับ
อ่ะแล้วเห็นว่าจะมีซีรีส์คู่กันอีกแล้วซีรีส์เรื่องใหม่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราสองคน
ครับ
เมื่อกี้มาดามปันนี่
เมื่อกี้มาดามวันนี้
ประกาศไปแล้วนะฮะก็คือเรื่อง
ประกาศแล้ว
Love Stage
ครับผม
เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราสองคนจริงๆเลยนะฮะ ที่ที่เราเล่นคู่กัน
ซึ่ง ได้ลิขสิทธิ์มาจากญี่ปุ่นด้วย
ใช่ เป็นอนิ
อ่า
ใช่
เมะมาก่อน
กดดันไหมเพราะว่าแอนิเมะเนี่ย
ใช่เพราะว่าแบบเรื่องมันดังมาก
กระแสมันดีมากเลยนะแฟนๆเขาเยอะมาก
แบบแฟนนักอ่านเนี่ยก็จะแบบ
ก็ กดดันนิดนึงนะ
ส่วนตัวคือกดดันกดค่อนข้างกดดันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันมีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว แฟนคลับอนิเมะเยอะ แล้วก็ มันเป็นเอ่อทางญี่ปุ่นเขาทำมาไว้ดีมาก เราก็ต้องแบบ ต้องทำให้มัน
ที่เต็มที่
ต้องทำให้มันดีอะครับ ต้องทำให้มันเต็มที่
เพลงแล้วเห็นว่าจะมีเพลงใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ ก็
ไหนเล่า
อ่าจะมีโปรเจกต์ที่เป็นเพลงนะครับ ก็มีของเก้าแล้วก็ของ
เพลงคู่
เพลงคู่ด้วย ก็จะมีผลงานเพลงนะครับที่เป็นเพลงของเก้าแล้วก็
ครับ แล้วก็จะมีเพลงคู่ด้วยครับผม
ใช่ที่เป็นเพลงคู่ด้วยครับจริงๆปีหน้า
ปีหน้า
โปรเจกต์หลายโปรเจกต์มากที่พวกเราจะได้ทำร่วมกันนะครับผม
งั้นฝากสวัสดีปีใหม่กับแฟนๆหน่อย
ก็พวกเราสองคนนะครับก้าวหน้าเทอร์โบก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ
ครับ
ใคร
Happy New Year นะครับ
ใช่ใครที่เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ขอให้ทุกคนปีหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสิ่งนั้นนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับช่วงนี้โควิดกลับมาแล้วอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากาก
ใช่ ที่สำคัญใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับผม
ล้างมือบ่อยๆ ครับผม ครับ